สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ส่งกำลังใจให้แอนอังคณาต้องบอกเลยว่าหลายๆคนคงเคยเห็นผลงานของเธอกันมาบ้างสำหรับนักร้องนักแสดงนางแบบชื่อดังแอนอังคณาทิมดีวัย 57 ปีต้องบอกเลยว่าในอดีตเธอสวยแซ่บเซ็กซี่มากๆเลยทีเดียวครับเธอเริ่มเข้าสู่วงการเมื่ออายุ 18 ปีจากการเข้าประกวดเวที Miss Bachelor ของ Bachelor Club ได้คว้าตำแหน่งอันดับที่ 2 จากนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนางแบบในสังกัดของคลับ 1 ปีและมีผลงานถ่ายแบบเดินแบบรวมทั้งโฆษณาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโกดักยาสระผมเฟรกรถซูซูกิชุดว่ายน้ำไทรอัมเสื้อผ้า LTD รถยนต์ไดฮัตสุมิราเครื่องสำอางคาเนโบและที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอที่สุดคือโฆษณาเนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าเชคในช่วงฤดูร้อนปีพุทธศักราช 2531 โดยออกมาในรูปแบบของเช็คเลดี้นับว่าเป็นต้นแบบของสาวเช็คเนสกาแฟคนแรกของประเทศไทยนอกจากนี้เธอยังมีรูปร่างที่ดีและสมส่วนและสามารถใส่เสื้อผ้าได้หลากหลายรวมถึงชุดว่ายน้ำจึงโดดเด่นในการถ่ายแบบในนิตยสารชั้นนำต่างๆเป็นจำนวนมากล่าสุดนักข่าวชื่อดังอย่าง tao_tvpool ได้ออกมาโพสต์ภาพของอดีตเซ็กซี่สตาร์แอนอังคณาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวขณะเข้ารับการรักษาตัวอีกครั้งจากการป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดพร้อมระบุข้อความว่าอาการทรุดรอบ2แอนอังคณาทิมดีเซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่อาการทรุดต้องเจาะคอฟอกไตหมดเงินค่ารักษา 0132220409 กสิกรไทยอังคณาทิมดีขอบพระคุณมากค่ะก่อนหน้านี้แอนก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกว่า 3 เดือนยังไงทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้และขอให้หายไวๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ